เขาเรียกว่าขึ้นหน้าทุกเว็บไซต์เลยอ่ะเออเปิดไปก็เจอคลิปนี้ตลอดเลยนะคะ
ใช่ จริงๆค่ะ
ก็ชื่อคลิปนี้เนี่ยนะคะ ใช้ชื่อคลิปว่าฝากถึงคนที่คุณก็รู้ว่าใครอ่านะคะ
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร เออ
ก็เขาเรียกว่าสาวโฟกัสเนี่ยได้มาโพสต์ลงโซเชียลแคมนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ เก้า นาทีนะคะ
โว้ยยาวนะเออ
ใช่ พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ให้เกียรติกันนะคะ เนื่องจากช่วงเวลาที่คบหาดูกันอยู่เนี่ยไม่ยอมเปิดเผยสถานะนะคะ ว่าตัวเองคบกันอยู่นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยอยู่ในจุฑาเทพเป็นคุณชาย
เออเป็นหนึ่งในสุภาพบุรุษจุฑาเทพที่กำลังโด่งดังอยู่นะเออ
ใช่นะคะ ใช่นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันช่วงท้ายว่า คนที่เขาคาดเดาเนี่ยว่าเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยนะคะช่วงท้าย
เออว่าเป็นใครเนาะเออไว้มาคาดเดากันตอนท้ายเนาะ
ใช่นะคะ
เดี๋ยวไปฟังกันก่อนดีกว่า
แต่ว่าช่วงนี้เราจะให้ไปฟังสาวโฟกัสกันนะคะซึ่งเขาจะย้อนไปตั้งแต่เขาคบกันเลยว่าวันที่หกกันยายน
ค่ะ เออคือเหมือนเขาระบายความในใจแล้วก็เล่าทุกเรื่องให้เราฟังแล้วเดี๋ยวเรามาเดากันนะคะ
ของปีที่แล้ว
ว่าคนที่เขาพูดถึงในคลิปเนี่ย
อืม
เป็นใครในหนึ่งในสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะอ่ะ
ใช่ ใช่นะคะไปดูค่ะ
เลือกที่จะ ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้เป็นการอัดขึ้นมาเพื่อ เพื่อยังไงดีอะเป็นการบอกของผู้หญิง เป็นการเล่าเรื่องของผู้หญิงสักคนหนึ่งที่แบบ ยอมมาตลอดละกันค่ะ ก็เรื่องมีอยู่ว่า เธอกัดมีแฟนค่ะ คนหนึ่ง ซึ่งคบกันมาตั้งแต่วันที่ หก กันยา สองพันสิบสองอะค่ะ ก็คบกันมาตั้งแต่ตอนนั้น และเอาสำหรับในตัวกัดเองก่อนนะ กัดรู้สึกว่าแบบเวลากัดคบกับใครอะ กัดก็แค่อยากแบบว่าก็บอกคนอื่นว่าคบ ก็คบ เลิกก็เลิกอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาแบบไม่ได้ไม่ได้คิดเหมือนกัน แล้วก็เลือกที่จะปิดมาตลอดค่ะ ก็ตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นมานะคะ แล้วก็ที่กัดไปออกรายการวูดดี้ตอนนั้นก็คือ ก็คุยคุยน่าจะคุยหรือไม่ก็คบกันแล้วค่ะในช่วงนั้น อือฮึ ซึ่งกัดเป็นคนตรงๆอะค่ะ มีอะไรก็พูดอยู่แล้ว ก็เลยพูดออกไปว่าเออคุยกับคนคนนี้อยู่ แล้วเรื่องมันก็เป็นข่าวขึ้นมา พอเป็นข่าวขึ้นมาปุ๊บ เราก็แบบเอาไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวอะค่ะ แล้วเราก็พูดไปว่าเออเหมือนแบบก็คุยกับคนนี้อยู่ ซึ่งกัดพูดความจริงค่ะ แต่ว่าฝั่งโน้นเขาก็ออกมาเหมือนปฏิเสธว่าเออไม่ได้คุยกันเหมือนเป็นพี่น้องกัน เราก็แบบก็ถ้าเอาเรื่องจริงก็เงิบอะค่ะ ก็เงิบนิดนึงที่เขาตอบอย่างนั้น แต่ว่าก็เข้าใจแหละค่ะว่าเขาเพิ่งแบบเพิ่งเข้ามาแล้วก็ต้องทำงานตรงนี้มันก็ต้องแบบ นะก็นิดนึงอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคก็ยอมไม่มีอะไร ก็ยอมค่ะไม่ไม่บอกก็ได้ก็ไม่บอก อือฮึ แล้ว ที่กัดแบบ รู้สึกแย่ ก็คือแบบว่า ทุกครั้งที่เขาแบบ ทุกครั้งที่เขาแบบว่าไปออก ไปแบบว่าให้สัมภาษณ์นักข่าวอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ไม่ไม่เคยให้ไม่เคยให้คำตอบที่ให้เกียรติกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ จะตอบว่าเอ้ยโสดอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ หรือไม่ก็แบบ ยังไงอะ โสดมากรู้สึกว่าไม่ความรักไม่ค่อยสำคัญกับเขา อะไรอย่างนี้เคยมีปัญหากันเหมือนกันเคยแบบ มีปัญหากันว่าเออเนี่ยทำไมถึงตอบแบบนี้นะทำไมถึงอย่างนี้นะอะไรเงี้ย คือเขาเป็นคนตอบคำถามแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ ถามว่าทำไมอะไรเงี้ยเกือบจะเลิกกันเพราะว่าเขาเพราะเพราะการตอบคำถามของเขา อือฮึแต่ก็ไม่เลิกก็แบบโอเคฉันยอมฉันโอเคไม่เป็นไรช่างมันโอเคคุณแบบพลาดไปตอบคำถามผิดไปฉันไม่เป็นไรอะไรเงี้ย อืมจนแบบว่า มาครั้งล่าสุดนี้นะคะที่เพิ่งเห็นมาเมื่อล่าสุดนี้เขาตอบบอกว่า หลังๆนี้เขาจะเริ่มตอบว่ามีคนคุยด้วย ใช่ไหมแล้วก็อยู่ใน ประเทศไทยนี่แหละอืมอยู่ในประเทศไทยนี่แหละเราก็แบบอืมตอบกว้างมากอะไรอย่างนี้ซึ่งก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็แบบ ก็ไม่ได้เคยคิดอยากจะให้เขาบอกอยู่แล้วว่าคุยกับใครแต่แบบ ทำไมถึงไม่เลี่ยงคำถามไปเลยอย่างเช่นแบบเขาไม่ตอบได้ไหมครับหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีวิธีการตอบที่น่าจะดีกว่านั้นแต่เขาก็ไม่เลือกไม่ตอบไม่เลือกที่จะไม่ตอบแบบนั้นแต่เลือกที่จะตอบแบบที่เขาอยากตอบเอง ซึ่งล่าสุดมีพูดอีกคำหนึ่งที่ เด็ดอยู่ก็คือบอกว่า เขารู้สึกว่าความรักเป็น ตัวถ่วงในชีวิตเขาเราก็แบบ เออ นี่ฉันเป็นตัวถ่วงของเธอเหรอหรือยังไง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ค่ะก็เรื่องของเขาก็เป็นมาอย่างนี้แหละค่ะซึ่งในเรื่องเนี้ยก็ได้ยอมยอมได้อยู่แล้วเรื่องเนี้ยเรื่องไม่บอกหรือการคบก็เป็นความลับอะไรเงี้ยยอมได้อยู่แล้วแต่เรื่องที่ยอมไม่ได้จริงๆคือแบบว่า เขาไม่มีคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือเขาไปมีคนอื่นแล้วกัสก็ได้คุยกับคนคนนั้น คนคนนั้นก็แบบ ก็ตอบคำถามตอบมาอย่างที่ เขาได้บอกกับการ์ดหมดเลยผู้หญิงกับเขาเนี่ยตอบคำตอบเหมือนกันแต่พอโทรไปอีกรอบนึงผู้หญิงบอกว่าเฮ้ย คำตอบนั้นอะ เป็นคำตอบที่เตรียมมา โดยเขา อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เล่าความจริงให้ฟังว่าเออเนี่ยเคยโดนจีบเคยโดนนี่โดนจีบนะแล้วก็แบบคบกันนะคือเราก็แบบ เอานี่ คบซ้อนเหรอหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ถามบอกว่าเออเนี่ย แล้วทำไมอ่ะทำไมโฟกัสต้องมาตามราวีตามราวีผู้หญิงคนนี้ด้วย เลิกกันไปแล้วไม่ใช่หรอหรือเธอคบซ้อนหรือยังไงฝ่ายชายเขาก็เลยตอบมาบอกว่าเปล่าเลิกกับโฟกัสไปตั้งแต่ต้นเดือนธันวาแล้ว โฟกัสร้องห่มร้องไห้ร้องไห้หนักมาก แล้วเขาเราเหมือนแบบว่าร้องไห้หนักมากไม่อยากเลิกแล้วแบบ แม่แม่เนี่ย ไปขอร้องให้เขาอะคบต่อ แล้วแบบพูดถึงแม่เราทำไมวะ มีอะไรก็พูดแค่เราดิ ค่ะ ก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะอ้างถึงแม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยทำไม แล้วคือการคบกันกับเขาอะโอเคใช่อยู่ในสายตาแม่ตลอดแต่แบบว่า แม่เขาก็แบบเขาก็คอยบอกอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยเลิกไหมเหนื่อยก็เลิกอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบ เราก็คิดว่าเขาจะโอเคอะไรเงี้ย เขาเคยบอกแล้วว่าเออเนี่ยจะแบบ บอกบอกนักข่าวหรือบอกสื่อได้ตั้งแต่ตอนประมาณหลังจุฑาเทพจบแล้วอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้เขามาพูดอีกเขาก็จะบอกว่าก็รอหนังละครเรื่องนี้เขาจบก่อนสิแล้วค่อยบอกอะไรเงี้ยซึ่งแบบหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะทนไปทำไมวะอะไรเงี้ยคือเขาไม่เคยให้เกียรติเราเลยอะไรเงี้ย มีอยู่ครั้งหนึ่งด้วยที่เขาแบบ ตอนที่จุฑาเทพออกใหม่ๆแบบไปกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วแบบ แล้วแบบเราเดินกันอยู่จับมือกันนะคะ แล้วอยู่ดีเขาก็สะบัดมือเราทิ้งเว้ยพอคนมองเราก็แบบ คืออะไรแบบ ก็ไม่เข้าใจว่าทำอะไรผิดหรือเรา เราไม่ดีพอหรือเราแย่มากขนาดนั้นที่เขาแบบไม่ยอมรับเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็ ยอมอยู่เงียบๆมานานแล้วค่ะแล้วพอมาถึงตรงเนี้ย ทนไม่ไหวจริงๆอ่ะแบบ ก็คุยเหมือนแบบว่ายังไงอะ โอเค ฉันไม่ยอมออกสื่อคุณก็ได้แต่แบบ คุณทำแบบนี้ได้ยังไงวะเราไม่รู้เลยนะว่าเราไม่รู้จริงๆนะคะว่าก่อนคบกับก่อนคบกับกัสอะเขาคบกับคนอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างคบกันเนี่ย เขาคบใครอีกหรือเปล่าหรือว่ากัสเป็นแค่กิ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ นั่นแหละค่ะปีกว่าๆเกือบสองปีที่ทนมา แล้วจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่า เขาสมควรแบบ โดนบ้างอะแบบควรจะอยู่ในจุดที่แบบกันเคยอยู่ก่อนหน้านี้บ้างอะไรเงี้ยอืม เขาสมควรโดนนะคะแล้วก็ ก็ฝากไปบอกด้วยค่ะว่า ฉันไม่เคยขอร้องให้คุณอยู่นะเว้ยไม่เคยร้องไห้แล้วขอร้องให้คุณอยู่นะเคยแต่ขอร้องให้ไปอ่ะ เขาเป็นคนที่ง้อเองตลอด ก็ ถ้าจะจะดีมากนะคะถ้าไม่ไปหลอกคนอื่นต่อแล้วก็ เป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติผู้หญิงมากกว่านี้ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะก็ ขอบคุณมากร้องไห้ทำไมวะก็ขอบคุณมากที่ฟังจนจบค่ะ เขาบอกว่าก็ใช้วิจารณญาณในการ ฟังนะคะ ไม่ได้ขอให้เชื่อไม่ได้ขอให้ มาเห็นใจขนาดนั้นแต่แบบ ก็อยากให้รู้ไว้ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะก็ คลิปนี้เป็นการ อัดขึ้นมาเพื่อ เพื่อ ยังไงดีอะ เป็นการบอกของ
อืมก็คือเล่าหมดทุกอย่างนะก็คือเล่าตั้งแต่แรกว่าคบกับผู้ชายคนนี้
อ่า อืม
ซึ่งเป็นหนึ่งในสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะแล้วก็คบกันมาตั้งแต่ปีสองพันเท่าไหร่นะสิบ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เออนะก็คือตอนถ้านับรวมตอนนี้ก็ประมาณสองปีกว่านะแล้วก็คือเขาเนี่ยจะเข้าเป็นหนึ่งในสุภาพบุรุษเขาก็เลยไม่ไม่บอกสื่อว่ามีแฟนซึ่งตอนแรกคือกัดก็ยอมกัดก็ทนเพราะว่าคิดว่าโอเคเขาเพิ่งเข้าวงการเขาก็อยากจะแบบมีรู้สึกว่าเต็งโสดจะได้มีแฟนคลับเยอะๆอ่ะพอสุภาพบุรุษจุฑาเทพจบสัมภาษณ์นักข่าวก็ยังบอกอีกนะว่าไม่มีแฟนเหมือนเดิมพอไปถามว่าอ้าวตกลงไหนตกลงว่าพอจบเรื่องนั้นจะเปิดเผยต่อสื่อไงเขาก็บอกว่าอุ้ยรออีกเรื่องนึงเนี่ยให้จบก่อนรอเรื่องตอนนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกก็อ้าวอีกแล้ว
ก็ เออใช่ใช่ อืม อืม ค่ะ อืม
แต่ที่เจ็บใจที่สุดก็คือเขาเนี่ยมีไม่คือมีเรื่องแม่ด้วยแล้วก็เรื่องผู้หญิงคนหนึ่งคือเขาจับได้ว่าคบซ้อน
แม่ อืม อืมก็ตอนนั้น ตอนนั้นเคยมีข่าวไงเออไอตัวตุ๊กตาสีม่วงอ่ะ
เออ ใช่ อืมเออเออนั่นแหละคบซ้อนนะแล้วก็คือการคุยกับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็คุยกับเขาคำตอบเหมือนกันเล่ามาเหมือนกันเสร็จแล้วผู้หญิงคนนั้นโทรกลับมาอีกรอบบอกว่าการรู้ไหมว่าคำตอบที่ตอบไปก่อนหน้านี้เป็นคำตอบที่ถูกเตรียมโดยฝั่งเขา
เออ อืม อืม
ก็คือเหมือนฝ่ายชายเนี่ยเตรียมว่าเออให้ให้อีกแฟนอีกคนตอบอย่างนี้กับการอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็เล่าความจริงมาหมดเลยว่า คือผู้ชายบอกว่าเลิกกับกัสไปตั้งนานแล้วเออแล้วกัสเนี่ยแบบเสียใจร้องห่มร้องไห้แล้วก็ง้ออยู่นั่นแหละง้อจนขนาดให้แม่เนี่ยมาง้อให้บอกว่ากลับไปคบกับกัสเถอะการร้องไห้ไม่เป็นอันทำอะไรอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าจะพูดถึงแม่ทำไมอ่ะเออแบบจะมีอะไรก็พูดเราตรงๆสิอะไรประมาณนี้นะเออ
อืม อืม ผู้ชายก็งี้แหละ อืม นะคะอ่ะนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าความลับไม่มีในโลกอ่ะปีสองปีบางครั้งมันก็
ค่ะ
นะยิ่งเป็นดาราด้วยเนี่ยมันยิ่งปิดไม่มิดอะนะคะ
เออ ค่ะ
ก็อย่างที่บอกกันค่ะก็เอ่อดาราหนุ่มนะคะที่สาวโฟกัสพูดถึงนะคะหลายๆคนหรือว่า หลาย ๆ สื่อนะคะก็คาดเดาไปที่หนุ่มบอมธนินนะคะมนูศิลป์
อืม ใช่ อ่ะก็ใน มีห้าคนเขาพูดถึงว่าเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆก็เหลือแค่สามคนใช่ไหมคือเจมส์จีเจมาแล้วก็บอมธนิน
อืม อืม ใช่
เจมส์จีเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่เพราะเจมส์จีก็คือถูกลือคุยเรื่องประเด็นของผู้หญิงบ่อยแล้ว
เจมมาก็ตัดเลยนะไม่มี
เจมมาก็ตัดเพราะเจมมานี่ก็คือ
อืม
ไม่มีเลยเพราะเขาไม่ได้อยู่ไทยด้วยแหละเขาก็มีเขาก็คงมีอยู่ที่นู่นเราก็ไม่น่าจะรู้จักนะ
ใช่ แล้วก็ เจมมากับข่าวโฟกัสไม่มีไงแต่คือบอ่มเนี่ย
ใช แล้วบอมมันเคยมีประเด็นกับโฟกัสอีกไง่ทุกคนก็เลยแบบมันใช่แน่ๆอะไรอย่างงี
โฟกัสใช เอออ่ะนะคะแล้วก็รอดูแล้วกันว่ายังไงนะคะ
้เออ ค่ะ